อ๋อพี่เขามาถ่ายคลิป ให้ดูลงคลิป เออ ครอบครัว หนูไปกินหญ้ามาลูกมา พี่เขามา ถ่ายหนู ไปออกรายการ
ตื่น
เนี่ย
คุณยาย
ตื่นเต้นตื่นเต้น ไอ้หมูเด้ง
ตัวไหนครับหมูเด้ง ตัวน้อยบอก
ตัวสี น้ำตาลอ่อนๆ
ยามเช้านะครับกินหญ้า ปกติก็สลับหมุนเวียนตัดหญ้าอยู่นี่เลี้ยงตลอดเนาะ
5 ไร่ประมาณ5 ไร่ไว้ เด็กมาเด็กมาโอ้ ย่าโอ้ย
ตอนเช้าครับให้ หญ้าวัว กี่ตัวนะครับนี่ทั้งหมด
ประมาณ13 ตัว
13 ตัว
ถ้านับไม่หลงไม่ลืม
ดูครับบรรยากาศ
ลูกมาทำคลิป มาถ่าย คลิปว่าโอ้ยายทำไมขยันจังต้นไม้สวยจังเลยว่างั้น ยายคนสวยแกขยันนะ ทั้งสวยทั้งขยันด้วยคุณยายอ่ะ
โอ้ ดีเลยเนี่ยมาทันช่วงเช้าช่วงกิจกรรม
ถ้าใครอยาก แข็งแรง ก็มาเกี่ยวหญ้าตัดหญ้าให้วัว วัวก็ได้กิน คนก็แข็งแรง
ดูนะครับสวนสะอาดมากนะครับดู เรื่องของการจัดการ คือบ่อนี้ไอ้คอกนี้ไม่มีกลิ่นนะครับ
ปุ๋ยก็เอาที่วัวก็ได้ประมาณ ทีละ500 600 กระสอบ
500
เพราะวัวไม่ได้ออกจากคอกเลย นี่มีคอกลอยให้ตากอากาศข้างหลังข้างล่างข้างนอกนะ
อ๋อ
พอเขาอยาก
พอแต่แดดออกเนาะ
โดนแดดเขาก็ไป
ครับ
เล่นตรงนู้นอ่ะ
จัดการเป็นระเบียบเรียบร้อย
ทั้งหมด 13 ตัว มีตัวผู้อยู่3ตัว นอกนั้นตัวเมีย
เราผสมไอ้พ่อพันธุ์ในนี่บ่หรือว่า
เพราะ
ผสมน้ำเชื้อ
ส่วนมาก ผสมน้ำเชื้อก่อน มาเด็กมาไม่ต้องตื่นเต้น ให้เป็นดาราของพ่อ
เราไม่ ได้ซื้อ ใช้แต่หญ้าอยู่นี่เนาะไม่ได้ซื้อฟางเนาะ
ฟางก็มีครับฟางอัดไว้ตั้ง700-800 ก้อนเนี่ย นี่เนี่ยทาง
ซื้อฟางอีก
นี่
ดูนะครับ
ข้างแทงน้ำเนี่ย
เป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลย
เดินไปทางนี้ก็ได้ ถ่ายฟางเลย
ด้านหน้าเป็นอะไรเนาะฝั่งนั้น
ก็ออกทางโน้นเลยก็ได้เพราะ
ออกได้เนาะ
เป็น ตัวยูเป็นวงเวียนอยู่แล้ว
นี่เดี๋ยวผมเดินชมนะครับ ต้นกล้วยสมบูรณ์ซึ่งปกติแล้วเข้าหน้าแล้งมันจะนั่นนะครับมันจะเริ่มเหี่ยวๆนะครับยอดจะหัก อันนี้ต้นพวงคราม เป็นซุ้ม
สวนบ้านยายเนี่ยสวนยาย
โอ้โห ดูบรรยากาศ ร่มรื่นมากเลยนี่ครับ อ๋อเป็นรากไทรต้นพวงคราม โอ้นะครับบรรยากาศแบบบอกไม่ถูกเลยนะครับนี่ที่สวนเอเดนนะครับ มิน่าล่ะถึงตั้งชื่อว่าเป็นสวนเอเดน มีผักมีสารพัดผักเลยนะครับนี่ต้น มะเขือพวงนะครับ สารพัดอาหารนะครับโดยเฉพาะต้นกล้วยนะครับมี เยอะมากแล้วก็ ลูกต้นสมบูรณ์มากเลยนะครับ มีต้นอะไรเนาะผมไม่แน่ใจนะครับ ต้นก็คล้ายๆเหมือนเป็น อะไรอะ ใบคล้ายๆผักสาบเหมือนกันนะครับนี่ ไม่แน่ใจนะครับว่าต้นอะไร นี่ก็ต้นมะระ สวยมากครับ จัดการเป็นระบบระเบียบดีมากเลยนะครับนี่ก็เป็นถังน้ำสูงนะครับ ตรงนี้ก็เข้าได้ ต้นดอกพุดนะครับ อันนี้ก็ฟางก้อนอัด สำหรับไว้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ ต้นหมากโอ้ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับ ตรงนี้ก็ออกได้เนาะ
ออกได้
อ๋อ มีทางเข้าสองทางนะครับ เมื่อวานเรามาอีกทางหนึ่ง
นี่เป็นตัวยู สำหรับไอ้
วางผังดีมากเลยนี่
พูดตรงนี้มันไม่ใช่ที่ดินธรรมดาเนี่ยมันเป็นที่ดินถม
เอา สวัสดีนะลูก
ที่ถมไป
ตะกี้มันเป็น มันต่ำบ่เป็นไอ้นาลม
มันแม่นค่ะมันเป็นไฮนา
ก็เลยเอาดินมาถม
ถมแต่พ.ศ. 2547
ดินด่านป่ะครับนี่ถมนี่
บ่ฮู้ชื่อเขา
ดินด่านหรือลูกลั่ง
ตัวนี้ถนนเฮ็ดถนนมันเป็น ที่ดินหินแห่นี่ล่ะ
หินแห่เนาะ
ถมไปเบิดไป500,000กว่าบาท ถมทรง
โอ้แสดงว่าถมสูงแห่งเด่น
แม่น
ถมสูงถมเยอะไหม
จังหวะมัน ปลูกต้นไม้บ่ค่อยสวยต้องใส่ฝุ่นขี้งัวอย่างหนักเพราะว่ามันบ่แม่นขี้ดินธรรมชาติมันเป็นดิน ถมมาแต่นาทงนั้นนาทงนี้
มัน ไม่ใช่หน้าดินอ่ะมันเป็นดินข้างล่าง
มันไม่ใช่หน้าดิน
ครับ ยามเช้าๆเราก็รดแบบนี้ทุกวันเลยบ่ครับนี่
โอ้ไม่ค่ะ
เรื่องของระบบน้ำ
น้ำเต็ม อันนี้มันบอกว่าเนี่ยเบิ่งมันเหี่ยว
น้ำ น้ำวาเตี้ยได้เนาะนี่แม่นบ่ครับ
อีหยัง
น้ำวาเตี้ยบ่
บ่ฮู้เพราะว่าแม่เอาหนออยู่ในตัวที่ตัวแดนมาปลูกบ่ได้ปลูกแบบอันนี้ปลูกใน เห็นหนอมันสวยก็หน้าฝนก็ขุดเอาไปปลูกเล่นเล่นสนุกสนุก
ขยายไป
ไม่ได้คิดว่าจะเอาไปขายได้นี่
ครับ
ปลูกเล่นๆให้มันสนุก
ปลูกเยอะมากผมนึกว่ามันมีตลาด
ไม่มี ปลูกให้มัน มีต้นไม้เพราะว่าแม่ชอบความร่มรื่น
มีแต่แนวกินนะครับ อันนั้นต้นไอ้อะไรเนาะเห็นเรื่อยๆนะ
ตรงไหน โอ้อันเขาเอิ้น ม่านบาหลี
ไม่ไอ้ นี่นะครับนี่ยอดนี่
ไหน
นี่ยอดนี่ครับ
แล้วก็เอิ้นม่านบาหลี
อ๋อบอกครับที่เป็นหากไส้นั่นบอก
แม่นค่ะ
โอ้
มันเป็นม่านบาหลีแม่ปลูกไอ้มันเย็นนี้บอกไปในเหือนนี่
ผมเข้าไปแล้วมันคือเป็นหากไส้
มันเป็นม่านบาหลีมันจะเป็นหากยาวๆแต่ว่าแม่ตัดมันออกซื่อๆยามร้อนมันก็สิเย็น
โอ้ เนาะ เป็นธรรมชาติมากเลยนี่
มันเป็นธรรมชาติเฮ็ดให้มันเป็นธรรมชาติตัวนี้เป็นขั้วหมาต้มเขาให้เขาให้หมา
มาแล้วมันก็เย็นเย็น
ของหมาต้มนี้ของคนอยู่ในเฮือนอันนี้ น้ำอยู่ในเหนียวไปให้หมานอน นี่
อ่างน้ำอ่างน้ำมา
อ่างน้ำหมาเขานอนเวลาเขาหอนเขาก็จะนอน หมอเขาท่านแม่ต้องแม่ท่านเก็บอยู่ ก็มีอย่างเงี้ย
มีต้นไผ่
เอ้าผ้าห่มลูกข่อยออกมา หมานอนห่มผ้า
ใกล้หลายนะครับเนาะ
ใช่มันไก่ที่สกล ไก่สกลมันเลี้ยงไปไก่ตีมันก็ออกมาตรงนี้แม่มีไก่แค่2
อืม
ตัว
อืม
แต่ก่อนเขาแถมไก่น่ะนะประกาศผักแถมให้ซื่อๆน่ะ
ครับ
ไก่ขาวๆนี่มันมีแต่ตัวผู้หมดนี่
โอ้อันนี้ คล้ายๆเป็นไก่ชี่เนาะ
นี่มันเหลือ2 ตัวแต่ก่อนมัน 27 ตัวฝนเอาไปขากิน
แม่นไก่ซี่บ่
มันเหลือ2 ตัวแม่เลยว่าอย่าไปขามันติดแม่
มีแต่ตัวเถิกเนาะ
มันมีแต่ตัวผู้ ต้นกล้วยกล้วยยุ่งเหือนี่แหละลูกจับไปขุดย่ามฝนมัน อัน
ต้นนี้มันเหมือนเป็นกล้วยอันนี้เหมือนเป็นกล้วย
กล้วยผู้ที่เสื้อแดนกล้วย <laughs> กล้วยสารพัดกล้วย
มัน โอ้ยเหมือนเป็นกล้วยอันนี้เลย กล้วยใหญ่เหมือนเป็นกล้วยไอ้อันนั้นนะกล้วยพระเทพนะ
ไม่รู้อะ กล้วยนั้นเลย นอนเนี่ยต้อง
โอ้ จ๊ะเอ๋ โอ้บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ นาข้าว มีน้ำตลอดเลยนะครับ แล้วก็บริเวณทางเดินนะครับ ก็จะเป็น คันเนาะคันนาใหญ่ๆหรือว่าเป็นถนนใหญ่ๆเลยนะ บรรยากาศดีมากเลยครับ แล้วก็มีน้ำตลอดนะครับ